สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับนิเคอินะครับเช้าบ่ายนะครับ วี ไอ พี น้องงวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับผมกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่นะครับหรือเพื่อนเก่าที่เพิ่งเข้ามาเนาะนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับพี่ๆก็ สำหรับ ขอแจ้งนิดหนึ่งเนาะสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะ ก็ถามว่าผมก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยก็คือเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้มีพี่ๆสมาชิกท่านหนึ่งนะครับเนาะที่อยู่ในกลุ่มนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับเมื่อวานนี้ก็คือว่า ไปเสี่ยงโชคนะครับที่บ้านอื่นนะครับไปเสี่ยงโชคที่บ้านอื่นนะครับพี่ก็ผมไม่ขอเอ่ยนามก็แล้วกันเนาะผมไม่อยากมีปัญหานะครับไม่อยากมีปัญหากับกับไอ้ บ้านหลังนั้นนะพูดง่ายๆซะนะครับไม่อยากมีปัญหากับบ้านหลังนั้นก็คือเมื่อวานนี้มีพี่ๆสมาชิกนะครับในกลุ่มนะครับโดนสามตัวตรงเนาะฮานอยตัวจีนนะครับแค่ห้าบาทนะครับพี่ๆ แค่ห้าบาทนะครับเนาะแค่เสี่ยงโชคได้ห้าบาทนะครับไม่ได้ตังค์นะครับพี่ๆเนาะก็ถามไปถามมานะครับโดนดีดออกจากกลุ่มซะงั้นนะครับพี่ๆเนาะก็ อย่างที่เคยแจ้งไว้นะก่อนหน้านี้ว่า จ่ายเยอะๆจ่ายแพงๆเนี่ยนะครับพี่ๆอันตรายสุดๆนะครับก็ระวังด้วยนะครับพี่ๆเนาะจ่ายจ่ายแพงๆหนักๆเนี่ยนะครับอันตรายสุดๆเนาะเอาที่ว่า ชัวร์ดีกว่าผมว่านะครับได้น้อยแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ ก็ฝากเตือนพี่ๆสมาชิกที่เป็น เอฟ ซี ของบ่าวหลองด้วยนะครับเนาะก็ระมัดระวังด้วยนะครับพี่ๆก็บางท่านนะครับกว่าจะกว่าจะเสี่ยงโชคได้นะครับเนาะนะครับก็บางทีก็โดนโกงโดนทำแบบนี้ก็นะครับความรู้สึกมันก็นะครับพี่ๆเสียใจนะครับ ก็ฝากเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆรอบปกตินั้นปิดเนาะเมื่อวานนี้นะครับผมมีแต่รอบ วี ไอ พี ก็คือในรอบเช้าเนี่ยก็ถือว่ามาสายรูดนะครับพี่ๆ ผลที่ออกเนาะสามเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับใครรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่เจ็ดศูนย์ส่วนรอบบ่ายให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกเก้าสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับรอบนี้หลุดไป แนวทางสลับกันพี่ๆถ้าเกิดในรอบเช้าเนี่ยแนวทางมาให้รอบบ่ายเนี่ยโอ้โหเด้งบนเด้งล่างนะครับแล้วรอบบ่ายเนี่ยมาให้รอบเช้าเนี่ยดูดิ น่าเสียดายนะครับพี่ๆเนาะก็มาแค่สายรูดในรอบเช้านะครับสลับเมื่อวานนี้เนาะ นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆส่วนแนวทางของวันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับพี่ๆในรอบ วี ไอ พี เช้านะครับผมผมให้ไปที่เลข เก้า กับเลขห้านะครับพี่ๆเก้ากับเลขห้านะครับสายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้า ศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับ สามตัวเก้า ห้าเจ็ดนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ในรอบเช้านะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆอืมได้ตัวเด่นเหมือนกันอีกแล้วนะครับพี่ๆได้ตัวเด่นเหมือนกันอีกแล้วนะครับห้ากับเก้า นะครับผมให้รูดไปที่ห้านะครับขอให้ห้าเดินก็แล้วกันนะครับผม ห้าสามนะครับ ห้าหก ห้าแปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้านะครับผม สามตัวนะครับเก้าห้าสามนะครับ นะครับผมแนวทางนะครับในรอบ วี ไอ พี ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ในรอบ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะครับพี่ๆได้เด่นเก้ากับห้าเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับพี่ๆวันนี้เนาะก็ผมไม่แน่ใจเหมือนเดิมต้องบอกแบบนี้ไม่แน่ใจเหมือนเดิมว่าแนวทางนะครับหุ้นจะเปิดหรือเปล่าวันนี้ก็คือผมให้แนวทางของเมื่อวานนี้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกผมคิดคำนวณจากผลล่าสุดนะครับพี่ๆเนาะนะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับในรอบปกตินะครับพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ